เผยโฉมสาวงาม 3 จังหวัด Miss Universe Thailand 2023 พร้อมพิธีแต่งตั้งสวมมงกุฎและมอบสายสะพาย ภายใต้คอนเซปต์ The Unlimited จักรวาลไร้ขีดจำกัด ได้แก่ MUT ชุมพร มิ้นท์เบญจมินทร์กระจ่างฉาย MUT บุรีรัมย์ แครอทนิชกุลเสนาวงษ์และ MUT ลพบุรี พิงกี้กนิกาเสงี่ยมงาม และภายในงานค่ะยังเป็นการรวมตัวของเหล่าผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดการประกวด Miss Universe Thailand ประจำปี 2566 แต่ละจังหวัดเป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกยินดีนะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากๆเลยนะคะที่วันนี้มีพี่ๆทีมสื่อนะคะแล้วก็น้องๆนะคะที่คอย support น้องมิ้นเองนะคะทางเพจ MUT ชุมพรก็ยังไง CD นะคะก็เป็น CD ใหม่นะคะซึ่งยังไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เช่นกันนะคะส่วนตัวน้องเองค่ะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะก็ยังไงก็ฝากทีมชุมพรแล้วก็ฝากน้องมิ้นด้วยค่ะ
ครับก็เป็นปีแรกของทางพวกเรานะครับที่ได้เป็น ผู้ถือลิขสิทธิ์ของ MUT ชุมพรนะครับ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะครับติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกจริงๆ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์เบนจามินกระจ่างฉาย MUT ชุมพร 2023 ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ต้องขอบคุณ CD แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสมิ้นท์ค่ะ เพราะว่าความจริงแล้ว CD เขาก็มีตัวเลือกอยู่หลายคนนะคะ แต่ว่าสุดท้ายพี่ๆทีมงานแล้วก็พี่ๆ CD เองก็ตัดสินใจเลือกมิ้นท์เพราะว่าอยากจะให้โอกาสมิ้นท์ค่ะ เพราะว่า เราก็ได้คุยกันแล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตรงกันค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุก ๆ คนด้วยนะคะ ทั้งคำชมแล้วก็คำติเพื่อก่อค่ะ มิ้นก็เก็บทุกอย่างมาปรับปรุงค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟน ๆ ที่ชื่นชอบในตัวมิ้นด้วยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สัญญาว่าจะทำอย่างเต็มที่ค่ะ
ก็ ดีใจค่ะ เพราะว่าเราสองคนจริงๆเตรียมตัวกันมา ก็ใช้เวลาไม่เยอะมากเนาะแต่ว่าน้องมีความพร้อมมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ตัว CD เองก็มีความมั่นใจในตัวน้องมากๆเลยค่ะ ก็ ด้วยเรารู้จักวงการช่างแต่งหน้าเนาะก็เลยมีน้องมีพี่ช่างแต่งหน้าแนะนำมา แล้วก็ส่งน้องมาให้ดูแล้วเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราไปดูโปรไฟล์น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วย เขาเรียกความเก่งของน้องนะคะ ความพร้อมของน้องแบบพร้อมสำหรับเรามากนะคะ แล้วก็ถูกชะตานะคะ น้องมีความสวยสง่าแล้วก็มีความพร้อมมากๆเลย แล้วก็เลย แต่งตั้งน้องเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับตัวแครอทเองก็มีประสบการณ์มาอยู่แล้วบ้างนะคะ อย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะก็คือพี่มะเหมี่ยวก็เห็นแหละว่าเรามีประสบการณ์ แล้วก็มีความพร้อมที่แบบจะดูแลตัวเองในกอง
ใช่
แต่งหน้าทำผมได้ สามารถแบบ ยังไงอะอยู่ในกองได้แบบว่า
อ่าฮะ
ยังไงดีพี่มะเหมี่ยวใช่แบบว่าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ค่ะพี่มะเหมี่ยวเห็นความพร้อมตรงนี้ก็เลยแบบว่าโอเคคลิกกันด้วยความที่ว่าพี่มะเหมี่ยวก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยที่จะชินกับสายนี้เท่าไหร่
ช่วยใช่ช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ก็คือไม่ได้มีประสบการณ์ในการสร้างนางงามนะคะแล้วก็เราก็มาเจอน้องที่มีความพร้อมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องก็มีประสบการณ์ในการร่วมอยู่ร่วมกับนางงามอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็แต่งหน้าเองเป็นนะคะแล้วก็เดินสวยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างก็เลยตัดสินใจเลือกน้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ ดีใจมากๆค่ะพี่เหมียว support ดีมากทุกเรื่องเลยพี่เหมียวแบบว่าส่งไปเรียนตอบคำถามเรียนเดินแล้วก็แบบเรื่องชุดต่างๆเนี่ยคือพร้อมมากๆไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติชุดราตรีตอนนี้คือพร้อมถึง
ใช่ค่ะ
final แล้วค่ะเหลือแค่เก็บกระเป๋าเข้ากองแล้วค่ะพร้อมมาก
ใช่ค่ะก็ใช่ค่ะเรามีความพร้อมมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวซีดีเองนะคะแล้วก็ตัวน้องเองคือบุรีรัมย์พร้อมมากๆนะคะพร้อมพาน้องแครอทไปคว้ามงค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนนางงามทุกๆคนนะคะช่วยให้กำลังใจพวกเราค่ะทีม MUT บุรีรัมย์ด้วยนะคะเพราะว่าทาง CD เองก็เป็นมือใหม่ส่วนทางหนูเองเนี่ยก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับทาง
ใช่ค่ะ
CD ด้วยนะคะขอบคุณมากๆที่ดูแลหนูเป็นอย่างดีนะคะยังไงก็ฝากทุกๆคน
ค่ะ
support หนูแล้วก็ CD ของหนูด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะทุกคนค่ะฝากด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีครับ เกินกว่าที่คาดจริงๆผมใหม่ซีดีทุกคนในนี้ใหม่หมดเลย แล้วก็ผมไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับ ความสวยความมันเลยทำกับไอที พอได้โอกาสนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเป็นคนให้กำลังใจผมซะมากกว่าอันนี้พูดตรงๆน้องบอกพี่สู้หนูสู้พี่สู้ก็ดีครับน้องเก่งน้องเก่งนะครับงั้นก็ฝากน้องด้วยผมเชื่อว่าโอกาสกับจังหวะคนต่างกันนะฮะงั้นวันนี้ผมได้ โอกาส งั้นพอได้โอกาสแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกคนมี step แรกนะครับ step แรก step 2งั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเอา step แรกของผมเนี่ย ยังไงทำให้เต็มที่ไม่แน่ฮะแนวเขาอาจจะเปลี่ยนแนวก็ได้ครับจากธุรกิจที่มีอยู่มาเป็นด้านนี้ก็ได้นะฮะผมเชื่อว่าโอกาสจังหวะคนต่างกันวันนี้ผมโชคดีที่ได้โอกาสเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยผมหานางงามเยอะมากเพราะผมใหม่มากก็ รู้จัก ลูกสาวของเพื่อนนะฮะเคยประกวด ก็เลยให้น้องเขาแนะนำมา แล้วก็สัมภาษณ์น้องวันนั้นแล้วก็จบวันนั้นเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิงกี้ กนิกาเสงี่ยมงาม MUT ลพบุรี 2023 ค่ะ ความสามารถก็คงเป็นเรื่องการเทรดไหมคะ ปัจจุบันนี้อยากให้ทุกคนเปิดกว้างนะคะ ความทันสมัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ พิงไม่อยากให้ทุกคนยึดติดกับอะไรเก่าๆแล้ว อย่างพิงเอง พิงอยากเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ด้วย แล้วพิงมีคอนเซปต์ค่ะว่า believe yourself ก็คือเชื่อในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง อย่างพิง พิงคิดค่ะว่าวันหนึ่งพิงอยากจะอยู่ในเวทีการประกวดของ Miss Universe Thailand ซึ่งวันนี้พิงได้โอกาสนี้แล้ว พิงเชื่อตัวเองมาตลอด ต่อให้อุปสรรคมันจะ มากมายแค่ไหน พิงพร้อมค่ะ พิงพร้อมจริงๆค่ะ มั่นใจ พี่ซีดีคนนี้ 100%เลยค่ะพี่โรดก็ระหว่างที่เตรียมตัวกันมานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้าง แต่พอเราได้ปรึกษาเขา ได้ปรึกษาทีมงานหลายๆคน ปัญหาอุปสรรคนั้นก็คือคลี่คลายได้โดยเร็วมากๆเลยค่ะ พร้อมไปถึงไหนแล้วตอนนี้ก็คือ 99.9 แล้วกันค่ะ ไม่กล้าการันตี 100%เพราะว่ามีอะไรให้ทำอีกหลังจากนี้อีกเยอะอยู่เหมือนกัน
ครับผมก็จริงๆมือใหม่นะครับอยากให้พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีนะครับช่วยเชียร์น้องด้วยนะครับปีนี้เราแต่งตั้งน้องนะครับ สัญญาครับทั้งผมทั้งน้องจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เราทำเต็มที่นะฮะอยากให้เป็นกำลังใจให้นางงามทุกๆจังหวัดด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกันเชียร์ครับผมเชื่อว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดขอบคุณนะครับ
ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ตามคอนเซปต์ Believe Yourself พิงเชื่อในตัวเอง ทุกคนก็ต้องเชื่อในตัวเองได้ ไม่ว่าวันนี้ทุกคนจะทำอะไรอยู่ อยู่ตรงไหนของมุมโลกใบนี้ อยู่ตรงไหนของผืนแผ่นดินของโลกใบนี้ พิงอยากให้ทุกคนทำในสิ่งที่อยากจะทำ แล้วก็เชื่อในตัวเองค่ะ แล้วทำมันออกมาให้ได้ดีที่สุดค่ะ